สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OnzonTour นะคะ วันนี้จะพามาเดินตลาด Albert Cuyp ค่ะ อยู่ในเขต De Pijp ของอัมสเตอร์ดัม ตลาดจะมีอะไรขายบ้าง เราไปเที่ยวชมกันดูเลยค่ะ เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายมาก เป็นตลาดกลางแจ้ง คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราเพียงแต่ว่ามีขายทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติเนี่ยคนในตลาดนี้จะแน่นมากค่ะ ผ้ามาจากเอเชีย เป็นผ้าบาติกมาจากอินโดค่ะ สับปะรดนะคะหนึ่งเหรียญห้าสิบต่อลูกค่ะ ก็ไม่แพงเนาะร้านนี้ขายน้ำผึ้งมียาหม่องด้วยขายยาหม่องขายธูปค่ะ เป็นอาหารแขกแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร มีอุปกรณ์สำหรับเครื่องไฟฟ้าเครื่องดูดฝุ่น มีแว่นตาขายด้วยค่ะ หูยาวเหมือนกันเนาะ มีร้านขายชีสค่ะ ขายเนยแข็ง ร้านขายดอกไม้ ขายดีมากค่ะ เพราะว่าผู้คนนิยมซื้อดอกไม้เป็นของฝากกันขายมะกอกต่างๆ มีอาหารทะเลค่ะ ปลาหมึก โอ้โห ก้ามปูใหญ่มาก ไฮ ก้ามปูใหญ่มากเลยอ่ะ โห อาหารทะเลดูแซลมอนสิคะ น่าทานไหมเอ่ย ค่ะ น่าทานมากค่ะ เป็นร้านผักผลไม้นะคะเนี่ยดูเหมือนมะเดื่อเนาะ เนี่ย ไฟเคินส์ มันแปลว่าอะไรนะ มีผักชีลาวด้วยค่ะ เยอะด้วย ผักชีลาว ผักชี มีสะระแหน่ด้วยนะคะ ถุงเท้าอุ่นๆค่ะ ร้านนี้เพิ่นขายถั่วจ้า เพิ่นขายถั่ว เพิ่นขายถั่วทุกชนิด สาธุร้านขายไก่ทอดน่ากินบ่จ้าฮ้อนๆอุ่นๆ เฮ้ย It's okay. มันขายไก่ย่างจ้ะ I just ate um a sweet.
Okay, okay.
Yeah, sorry. Maybe next time.
Yes.
Next time. Thank you. เบิ่งดูไก่ย่างเพิ่นเป็นตากินบ่จ้า หน้ากากด้วยจ้าเพิ่นขายหน้ากาก เป็นร้านขายเสื้อผ้าสปอร์ตด้วยค่ะ ร้านขายต้นไม้ด้วยค่ะ คนฮอลแลนด์เขาเจ้าก็มักปลูกต้นไม้ซื้อต้นไม้โอ้ร้านใหญ่ข้างใน โอ้ร้านใหญ่ค่ะ ข้างในร้านใหญ่มากเลย ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ ตลาดบ้านเขาเหมือนตลาดบ้านเราไหมเอ่ย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ